โอ้พระเจ้าจอร์จดูไส้มันดิ มันร้อนมากเลยมันเหลืองนวล ได้กล้วยมาหนึ่งหวีสุก ยังไม่สุกดีค่ะเพิ่งมันแก่คานี้นะคะ เอาละค่ะเดี๋ยววันนี้จะมา กล้วยหนึบ อบหม้อลมร้อนนะคะ อันนี้ก็ปอกอย่าเอาสุกมากนะคะเอาแบบ ที่มันเหลืองเหลืองเขียวเขียวอยู่ค่ะกระดองตรงนี้ยังเขียวอยู่ข้างในเหลืองนิดๆจะดีอันนี้สุกไปนิดหนึ่ง นะคะ เดี๋ยวดิฉันจะทำอย่างนี้เอาไปอบหนึ่งร้อยหกสิบองศาสักสิบนาทีเอามาดูเอามากลับดู ถ้ามันเริ่มแห้งแล้วเราค่อยหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเพราะว่าถ้าเกิดคุณหั่นนะอย่าเอาแก่กว่านี้เดี๋ยวผิวมันจะเกรียม timer timer นี่มันตัวเล็ก ป้าก็เลยต้องเขียนมาอย่างนี้ตัวใหญ่ๆเอาสิบนาทีก่อน เออพอมันติ้งปุ๊บแล้วก็เอามากลับเรื่อยๆคุณอย่าอบไปทีเดียวมันจะ ผิวได้มันจะเกรียมไปสิบนาทีนะคะ เสียงมาอย่างนี้อย่าเพิ่งตกใจที่จริงแล้วอย่าวางชิดอะไรมากมันต้องมี ของยี่ห้อนี้มันจะท่อระบายอากาศอยู่ข้างหลัง ค่ะหลังจากเสร็จครั้งที่สองแล้วนะคะมันเริ่มแข็งๆแล้วเนี่ยแต่ มันยังอมความร้อนอยู่สูงมากเห็นไหมคะถ้าเกิดว่าคุณไปเพิ่มความร้อนหรือเพิ่มเวลาเนี่ยมันจะ ไหม้เดี๋ยวดิฉันจะทำวิธีเดิมอีกหนึ่งร้อยหกสิบองศาอีก สิบนาทีนะคะ เนี่ย โอเคอันนี้มันยังไม่เกรียมก็กลับขึ้นมา ไอ้ที่มันบราวนี่แล้วก็กลับขึ้นมาอีกทีหนึ่ง เนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันเริ่ม แห้งและเริ่มบราวน์แล้ว อร่อยค่ะหนึบหนึบเหมือนกับ ที่ย่างขายเตาถ่านสมัยก่อนนะคะเหตุผลที่เราต้องเอามาย่างเพราะว่า กล้วยหนึ่งหวีเนี่ยเราทานไม่ทันพอทานไม่ทันมันสุกแล้วมันก็หวานนะกินเข้าไปอ่ะมันมันสวค่ะมันหวานน้ำตาลมันขึ้น แต่เด็กๆอ่ะมันไม่เป็นไรเพราะว่ามันมันวิ่งทั้งวันเราวิ่งกับเขาไม่ไหวค่ะ เอาไปนะคะครั้งที่สามค่ะ ครั้งที่สามนะคะ จะไม่หั่นแล้วนะคะเพราะว่าถ้าหั่นเนี่ยดิฉันต้องรอให้มันเย็นแล้วก็ต้องเอามาหั่นแล้วใส่อีกทีหนึ่งมันพอดีติดธุระต้องมีธุระไปทำอะค่ะ ถ้าเกิดคุณจะหั่นคุณก็ ต้องรอมันเย็นค่ะแล้วไปหั่นหั่นแล้วร้อนมันก็ทรมานมือค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบนะคะอีกสิบนาทีครั้งที่สามแล้วนะคะครั้งที่สามแล้ว วิอันนี้หมุนเกินสิบห้านาที แต่เดี๋ยวจะดึงออกก่อนนะคะ เอาละค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบองศา สิบนาที สามครั้งนะคะ เป๊ะปังเวอร์มากเลยค่ะ กำลังกินเลยค่ะ มือจับไม่ได้นะคะ เพราะมันร้อนมากค่ะ เดี๋ยวจะผ่าให้ดูนะคะ ไส้เหลืองๆ อือหือ เห็นไหมคะ กรอบนอก โอ้ย พระเจ้าร้อนค่ะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยกรอบๆ เหมือนกล้วยย่างสมัยโบราณเลยค่ะ เดี๋ยวจะตัดไว้แล้วจะชิม นุ่มค่ะ นุ่ม อ้อ อันนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยู่คนเดียวทานไม่หมดนะคะ สามารถเก็บไว้ได้หลายวันนะคะ ก็เก็บไว้ในตู้เย็นโดยการที่ว่า ไม่ต้องปิดฝาเดี๋ยวมันเกิดไอน้ำอะค่ะ ใส่ตลับ